ลงทุนรวยด้วยแฟรนไชส์8เหตุผลครับที่เราควรเริ่มต้น ทำธุรกิจหรืออยากจะทำธุรกิจเนี่ยควรเริ่มต้นด้วยการ ซื้อแฟรนไชส์หรือลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์ ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยอยากทำธุรกิจอยากจะลงทุนนะครับแต่การที่เราไม่มีความรู้ไม่มีทักษะเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงนะในการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับจากสถิตินะครับหลายต่อหลายสำนักนะครับก็บอกว่านะครับ ในธุรกิจ100ธุรกิจเนี่ยนะครับภายใน 3-4 ปีแรกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือธุรกิจอาจจะถูกปิดตัวไปเกินครึ่งนะฮะ และภายใน 5 ปีเนี่ยจะเหลือธุรกิจจริงๆเนี่ยอยู่สักประมาณ 3-5 ธุรกิจเท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าภายใน 5 ปีเนี่ยถ้าธุรกิจเปิดมาทั้งหมด100ธุรกิจเนี่ยจะเหลืออยู่แค่ประมาณ 5-10% เท่านั้นที่มีโอกาสอยู่รอดนะครับแล้วก็10 ปีนะครับก็จะเหลือแค่1ธุรกิจ 1-2 ธุรกิจเท่านั้นนะครับเพราะถ้าเราเป็นคนใหม่ ก็มีโอกาสมีความเสี่ยงนะครับในการที่จะ ปิ้วไปตั้งแต่แรกแต่ถ้าเราไปจับเอาธุรกิจที่เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมา10 กว่าปีแล้วแล้วก็มีการขาย รูปแบบความสำเร็จที่เราเรียกกันว่ารูปแบบของแฟรนไชส์ก็น่าจะเป็นการลดความเสี่ยงให้กับเรานะครับ8เหตุผลครับมีอะไรบ้างครับ ที่ นักลงทุนนะควรจะเลือกลงทุนด้วยธุรกิจแฟรนไชส์ครับอย่างแรกเลยนะฮะก็คือสินค้าเนี่ยหรือแบรนด์เนี่ยมีชื่อเสียงอยู่แล้วครับไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ สินค้าแฟรนไชส์ครับเป็นสินค้าที่มีการคิดค้นสูตรขึ้นมานะจนกระทั่งสูตรเนี่ยดีแล้วนะครับ ก่อนที่จะนำมาเข้าสู่ตลาดนะครับเพื่อทำการขายนะครับดังนั้นครับเจ้าของธุรกิจมือใหม่จึงไม่จำเป็นครับต้องมาเสียเวลาในการคิดค้นนะครับแสวงหาสูตรนะหรือเกร็ดเคล็ดลับอะไรต่างๆไม่ต้องลองผิดลองถูกให้เสียเวลานะครับเพราะมันก็มีโอกาสผิดมากกว่าถูกนะครับ เพราะเมื่อคุณซื้อแฟรนไชส์แล้วครับก็เหมือนคุณเนี่ยได้สินค้าได้สูตรลับความสำเร็จนะครับ ในการที่จะนำมาต่อยอดธุรกิจของเรานะครับประเด็นที่2ครับซื้อง่ายขายคล่องครับไม่ต้องเสียเวลาเปิดถามว่าทำไมครับเพราะว่าสินค้าแฟรนไชส์เนี่ยเป็นสินค้าที่มันติดตลาดอยู่แล้วไงครับ ลูกค้าหลายคนแค่เห็นป้ายก็ตัดสินใจซื้อได้ในทันทีนะครับไม่ต้องลังเลว่าจะดีไหมนะครับหรือแพงหรือเปล่านะครับเพราะสินค้าแฟรนไชส์โดยส่วนใหญ่ครับก็จะมีสาขาอยู่มากมายนะครับอาจจะ5 สาขา10 สาขาหรือบางธุรกิจแฟรนไชส์ก็เป็นร้อยเป็นพันสาขานะครับแล้วก็มีมาตรฐานของตัวสินค้าเหมือนกันรสชาติเหมือนกันวัตถุดิบเองก็ได้มาตรฐานสูตรเดียวกันราคาก็เป็นมาตรฐานมันก็ง่ายต่อนักลงทุนนะครับข้อที่3ครับ ก็จะมีมือโปรในเรื่องของการทำการตลาดมาคอยหนุนหลังคอย support นะครับ ประเด็นสำคัญนะในเรื่องของการทำธุรกิจไม่ใช่ว่ามีแค่สินค้าดีนะครับแต่การตลาดเราต้องทำเป็นด้วยนะครับเจ้าของธุรกิจหรือนักลงทุนเนี่ยเราเองก็ไม่ต้องไปปวดหัวเรื่องของการทำการตลาดทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นะครับการคิดโปรโมชั่นโน่นนี่นั่นวุ่นวายครับเพราะแฟรนไชส์ เจ้าของแฟรนไชส์ครับเขาจะมีเรื่องของการตลาดมืออาชีพนะครับทีม support ที่จะช่วยเรื่องของการตลาดนะครับวางแผนเรื่องของตลาดต่างๆให้กับเราอยู่แล้วนะครับแฟรนไชส์ซีครับมีหน้าที่แค่ตั้งหน้าตั้งตาขายสินค้าและก็ควบคุมคุณภาพของสินค้าบริการภายในร้านให้เป็นไปตามมาตรฐานเท่านั้นนะครับ ข้อที่4ครับ ไม่มีประสบการณ์ก็ทำได้สบายๆนะฮะเพราะอะไรครับอย่างที่บอกนะธุรกิจเนี่ยความสำเร็จเนี่ยมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ด้วยนะครับต่อให้เราเองถ้าไม่มีประสบการณ์ครับมาทำธุรกิจแฟรนไชส์ครับเราก็มีโอกาสประสบความสำเร็จครับเพราะแฟรนไชส์เนี่ย จะมีนะแฟรนไชส์ซอหรือเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยเขาจะสอนเราทุกอย่างนะครับตั้งแต่กระบวนการผลิตนะครับกระบวนการบริหารร้านนะครับกระบวนการในการรักษาคุณภาพสินค้านะครับเรื่องของการตอบข้อโต้แย้งเรื่องของการบริการนะครับทั้งหมดเนี่ยครับ เราเรียนรู้ได้ จาก สินค้าหรือธุรกิจที่เราไปลงทุนไปซื้อแฟรนไชส์มานะครับเพราะฉะนั้น ก็ไม่มีประสบการณ์ก็ไม่เป็นไรครับเขาเพียงแค่เรามีใจมีความมุ่งมั่นแล้วก็ในการที่พัฒนาตามที่เขาสอนแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ข้อที่5ครับ งบประมาณควบคุมได้นะครับไม่บานปลายนะครับ ทำธุรกิจเนี่ยบางทีเราไม่รู้นะไม่รู้ว่ามันจะเดินไปถึงเมื่อไหร่นะครับกว่ามันจะสำเร็จนะแต่กระบวนการนะครับกรณีที่เป็นแฟรนไชส์เนี่ย มันสามารถควบคุมได้ครับปัญหาเรื่องของการเงินเพราะเรารู้อยู่แล้วครับว่าเราต้องลงทุนเนี่ยในแฟรนไชส์นี้เท่าไหร่หมื่นแสนล้านหรือเท่าไหร่นะมันมีอยู่แล้วนะครับมีกรอบจำกัดอยู่แล้วว่าต้องลงทุนเท่านี้นะครับได้ผลตอบแทนประมาณนี้นะครับระยะเวลาในการคืนทุนประมาณเท่าไหร่นะครับทั้งหมดเนี้ยรู้นะครับแต่กรณีที่เป็นธุรกิจที่เราทำเองบางทีเราอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำไปนะครับว่าเฮ้ยเราลงไปแล้วเนี่ย มันจะขายได้ไหมแล้วมันจะต้องลงทุนไปถึงไหนลงทุนไปถึงเมื่อไหร่ อาจจะเป็นการลงทุนแบบงบบานปลายนะครับยิ่งเยอะนะครับยิ่งมีปัญหาเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมงบนะทุกอย่างจะไม่บานปลายสมมติเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าก้อนหนึ่งเรารู้แล้วแหละว่าอันนี้พอหรือไม่พอได้หรือไม่ได้นะครับข้อที่6ครับลดความเสี่ยงในเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ แล้วไปไม่รอดนะอย่างที่บอกนะครับ 2-3 ปีแรกเนี่ยโหหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ 3-5 ปีแรกเนี่ยหายไปอีกประมาณ 40% และเหลือภายใน10ปีเนี่ยเหลือประมาณแค่ 1-2 ธุรกิจเท่านั้นนะครับนี่คือความเสี่ยงนะเพราะฉะนั้นเราไปดูแฟรนไชส์เขาผ่านขั้นตอนนี้มาแล้วเราก็ไปเลือกลงทุนจากนี้ครับลดความเสี่ยงเราได้กว่า 70-80% อย่างแน่นอนครับ ข้อที่8ครับเตรียมตัวขายอย่างเดียวอย่างอื่นแฟรนไชส์เตรียมให้หมดครับเตรียมอะไรบ้างครับเราจะไปดูสถานที่นะและบางแฟรนไชส์เองเขาก็ช่วยเราดูพินิจพิจารณาเรื่องตัวสถานที่ด้วยนะครับพวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆไม่จำเป็นครับเพราะทางแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยหรือเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยเขาก็เตรียมไว้ให้เราอยู่แล้วมัน cover ในค่าใช้จ่ายที่เราลงทุนไปอยู่แล้วนะครับและข้อสุดท้ายนะครับ ธุรกิจมีปัญหามีที่ปรึกษาคอย support อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องสำคัญครับ เวลาเราทำธุรกิจคนเดียวนะ ไม่ได้ทำธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นโอ้โหมืดแปดด้าน ไม่รู้จะหันไปปรึกษาใคร ไปปรึกษาคนที่ทำธุรกิจเหมือนกันเขาก็คงไม่บอกเรานะครับ เพราะว่าเราก็ไปเป็นคู่แข่งเขานะครับ แต่ในรูปแบบของแฟรนไชส์ครับ เรามีปัญหาเราก็ปรึกษาแฟรนไชส์ซอร์หรือคนที่ขายแฟรนไชส์ให้กับเราเอ๊ะว่าเป็นอย่างนี้ทำยังไง เป็นปัญหาอย่างนี้ทำยังไง แก้ไขทุกอย่างยังไง ยอดขายตกเป็นยังไง เจอ วิกฤตอย่างนี้เป็นไงลูกค้าเข้ามาอย่างนี้เราแก้ไขปัญหายังไงนะครับ ทุกอย่างครับ เราไม่ได้เดินเพียงคนเดียวครับ เราก็จะมีที่ปรึกษาคอย support นะครับเดี๋ยวนี้ก็คือ 8 นะครับ 8 เหตุผลนะครับที่เราควรที่จะลงทุนธุรกิจเนี่ยเบื้องต้นด้วยการไปลงทุนซื้อแฟรนไชส์นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ การลงทุนมีหลายรูปแบบนะครับทาง Invest Tomorrow เนี่ยก็จะค่อยๆทยอยนะนำรูปแบบการลงทุนมาแชร์มาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็แชร์บอกต่อข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนของท่านด้วยนะครับ เราจะได้มีอนาคต ทางธุรกิจที่ดีกว่า อนาคตการลงทุนที่ดีกว่า อนาคตทางการเงินที่ดีกว่าครับ และที่สำคัญครับ อนาคตชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกัน วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยนะครับ